เกาะรัมรี ดินแดนแห่งจระเข้กินคน เกาะรัมรี เป็นส่วนหนึ่งของจ๊อกปะยู และเป็นเกาะนอกชายฝั่งอารากันของประเทศพม่า ตัวเกาะอยู่ติดกับชายฝั่งอ่าวเบงกอลในรัฐยักษ์ไข่ มีพื้นที่เกาะ 1,350 ตารางกิโลเมตร เกาะรัมรีขึ้นชื่อเป็นอย่างมากในเรื่องของบริเวณพื้นที่ที่ชุกชุมไปด้วยยุง ซึ่งเป็นพาหะนำโรคของไข้มาลาเรีย และยังมีแมลงวันที่มักจะวางไข่ทิ้งไว้ในแผลของสิ่งมีชีวิต รวมไปถึงแมงป่องอันตรายที่มีพิษร้ายแรง แต่สิ่งที่สร้างความน่าหวาดกลัวให้แก่สถานที่แห่งนี้มากที่สุดคือจระเข้น้ำเค็ม จระเข้น้ำเค็มแห่งเกาะรัมรีถือได้ว่าเป็นทั้งสัตว์ร้ายและฝันร้ายที่ได้เคยเกิดขึ้นจริง พวกมันคือสัตว์ที่ได้สร้างความหวาดกลัวให้กับทหารญี่ปุ่น ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองมากที่สุด จระเข้น้ำเค็มที่ได้หลบซ่อนตัวอยู่ในบึงน้ำแห่งนี้ มีกันอยู่เป็นจำนวนมากมายหลายพันตัว จนเกาะแห่งนี้ได้รับการขนานนามว่าเป็นเกาะจระเข้กินคน ที่มาของสมญานามนี้มาจากความร้ายกาจของพวกมันที่ได้ถูกบันทึกไว้จนกลายเป็นตำนานสยอง และยังเป็นที่เล่าขานจดจำมาจนถึงในปัจจุบัน ประวัติศาสตร์ของเกาะรัมรีนั้น ที่แห่งนี้ได้เคยเป็นสนามรบระหว่างกองทัพทหารอังกฤษและกองทัพทหารญี่ปุ่นในช่วงปี 1945 หรือเป็นช่วงปลายของสงครามโลกครั้งที่สองนั่นเอง กองทัพที่ 14 ของฝ่ายอังกฤษได้ทำการตั้งฐานทัพอยู่ที่นี่ในระหว่างช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ขณะนั้นทหารญี่ปุ่นจำนวนประมาณ 900 ถึง 1,000 นาย ได้ประจำการอยู่ที่อีกด้านหนึ่งของเกาะ และกำลังถูกปิดล้อมโจมตีโดยฝ่ายสัมพันธมิตร ซึ่งนั่นก็เป็นการบีบให้กองทัพของญี่ปุ่นเหลือทางออกอยู่เพียงแค่เส้นทางเดียวเท่านั้นที่พวกเขาจะหนีไปได้ พวกทหารของญี่ปุ่นจึงจำเป็นที่จะต้องมุ่งหน้ากลับเข้าไปรวมทัพกับกองกำลังทหารที่เหลือ ซึ่งได้ตั้งฐานทัพอยู่อีกฟากหนึ่งของเกาะ แต่ระหว่างสองฟากฝั่งบนเกาะแห่งนี้มีบึงขนาด 16 กิโลเมตรขวางกั้นเอาไว้ ทหารญี่ปุ่นมีทางเลือกให้ตัดสินใจเพียง2ทางเท่านั้น คือ หากพวกเขาไม่ข้ามบึงน้ำแห่งนี้ไป อีกไม่นานกองทัพทหารของฝ่ายอังกฤษก็คงจะบุกเข้ามายิงถล่ม หรือเลือกทางเลือกที่2คือพากันเดินข้ามบึงน้ำแห่งนี้ เพื่อจะได้ไปรวมทัพกับกองกำลังที่เหลือ และแล้วกองทัพทหารญี่ปุ่นจำนวนนับพันนายจึงได้ตัดสินใจว่าพวกเขาทั้งหมดจะเดินหน้าลุยฝ่าบึงน้ำแห่งนี้ไปในช่วงเวลากลางคืน แต่ทว่าเมื่อกองทัพทหารญี่ปุ่นได้เริ่มเดินฝ่าเข้าไปในบึงน้ำซึ่งมีจุดหมายปลายทางอยู่ที่ชายฝั่งอีกด้าน ทหารญี่ปุ่นจำนวนมากกว่า500นายกลับไม่สามารถที่จะเดินไปให้ถึงฝั่งได้ โดยพวกทหารญี่ปุ่นเหล่านั้นไม่มีโอกาสที่จะเดินไปจนพ้นเขตของบึงน้ำด้วยซ้ำ เนื่องจากกองทัพทหารญี่ปุ่นถูกบุกเข้าโจมตีอย่างบ้าคลั่ง จากฝูงนักล่ากระหายเลือดแห่งเกาะรัมรี เสียงร้องตะโกนโวยวายผสมปนเปไปกับเสียงลั่นไกปืนที่ถูกยิงออกมาอย่างสเปะสปะ เป็นเสียงที่ดังกึกก้องไปทั่วทั้งบริเวณบึงน้ำในช่วงเวลาค่ำคืน เหตุการณ์ทุกอย่างกลายเป็นสถานการณ์แห่งความสับสนวุ่นวายที่น่าสยดสยองเมื่อจำนวนของทหารญี่ปุ่นค่อยๆหายไปทีละคนทีละคน กองทัพทหารญี่ปุ่นนับพันคนกำลังถูกโจมตีด้วยฝูงจระเข้ยักษ์มากมายที่มีทั้งความดุร้ายและความตะกละตะกลาม จำนวน3 ใน 4ของกองทัพทหารญี่ปุ่นทั้งหมดต้องทิ้งชีวิตเอาไว้ที่นี่และกลายเป็นเศษซากศพสังเวยอยู่ที่บึงมรณะแห่งนั้น ทำให้เหตุการณ์นี้นับได้ว่านี่คือการตายหมู่จากการจู่โจมของฝูงจระเข้ครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ส่วนทหารจำนวนน้อยนิดที่ยังเหลือรอดชีวิตออกมาจากบึงมรณะมาได้นั้น สภาพของทหารแต่ละคนต่างก็ได้รับบาดเจ็บอย่างแสนสาหัสทั้งทางร่างกายและสภาพจิตใจ จากโศกนาฏกรรมในเหตุการณ์ครั้งนี้เหล่าทหารที่รอดชีวิตกลับมาได้นั้นทุกคนก็ยังติดตาและฝังใจกับภาพเหตุการณ์ของฝูงจระเข้ยักษ์รุมกัดกินร่างกายเป็นๆของมนุษย์ครั้งใหญ่ที่สุด เหตุการณ์นี้ได้ถูกนำมาเล่าขานต่อๆกันมาจนเป็นที่โจษจัน จนกระทั่งเรื่องราวอันโด่งดังนี้ล่วงรู้ไปถึงหนังสือบันทึกสถิติโลกกินเนสบุ๊ก ซึ่งต่อมาทางกินเนสบุ๊กก็ได้ยกให้เหตุการณ์สุดสยองที่เกิดขึ้นบนเกาะรัมรีเป็นที่สุดของเหตุการณ์โศกนาฏกรรมครั้งที่เลวร้ายที่สุดในโลกที่ได้เกิดขึ้นจากสัตว์